ไม่สบายอ่อนล้าจากสิ่งใด พระองค์ทรงรักษาฉันให้หายเล็กหรือใหญ่ เจ็บแค่ไหนก็หายดี จะเจ็บป่วยจะมีบาดแผล อธิษฐานฝากไว้ มีพระเยซูทรงห่วงใย คอยดูแลไม่ไกล แม้ว่าฉันหกล้มลงกี่ครั้ง ช่วยประคองตัวฉันลุกขึ้นใหม่ เหนื่อยสักแค่ไหนได้กำลังจากพระองค์มากมาย ไม่สบายอ่อนล้าจากสิ่งใด พระองค์ทรงรักษาฉันให้หายเล็กหรือใหญ่ เจ็บแค่ไหนก็หายดี
ให้ความทรหดอดทนนั้น มีผลอย่างสมบูรณ์ เพื่อท่านทั้งหลายจะเป็นคนที่ดีพร้อม มีคุณสมบัติครบถ้วน ไม่มีสิ่งใดบกพร่องเลย ยากอบบทที่ 1 ข้อที่ 4 ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเด็กๆทุกคนนะคะ เข้าสู่บทเรียนออนไลน์คริสตจักรเด็กคริสตจักรพันธกิจเชียงใหม่ค่ะ
ต้องบอกว่ากิจกรรมอาทิตย์ที่ผ่านมาสนุกมากและเด็กๆที่มาที่โบสถ์นะคะ สนุกสนานค่ะ แล้วก็เป็นความอิ่มใจของคุณครูด้วยที่แบบเห็นเด็กๆแต่ละคนมาแล้วมีความสุขค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็มีเด็กๆหลายคนนะคะ ที่ได้ ท่องข้อท่องจำนะคะ หลายคนเลยที่ทำได้แล้วก็ได้รางวัลกลับบ้านไปด้วยค่ะคุณนัท
โอ้โหต้องบอกว่าเด็กๆที่อยู่ทางบ้านนะคะ ไม่ต้องอิจฉาไปนะคะ เพราะว่าอีกไม่นานนะคะ เราจะได้กลับมาเจอกันแล้ว
ค่ะ แล้วก็ 3 สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ได้มีคุณครูหลายท่านที่ได้แวะเวียนเข้ามาสอนเด็กๆ ในบทเรียนออนไลน์นะคะ วันนี้จะมีคุณครูอีกท่านหนึ่งเป็นคุณครูที่สวยมากเลยนะคะ ที่คุณครูคนนี้ได้ตั้งใจ อยากจะมาเจอเด็กๆ ในบทเรียนวันนี้ค่ะคุณนัท
งั้นตอนนี้พร้อมกันหรือยังคะ ขอให้เด็กๆนะคะ เต็มที่กับการนมัสการค่ะ เราไปนมัสการกันเล
นมัสการพระเจ้ากันเลยค่ะ
ย
สวัสดีค่ะ เรามานมัสการพระเจ้าด้วยกันนะคะ ชื่อเพลงว่าพระเยซูรักฉันรู้แน่ พระเยซูรักฉันรู้แน่ พระคัมภีร์มีสอนไว้แท้ แม้ตัวฉันนั้นอ่อนย่อนแรง แต่พระคริสต์ทรงฤทธิ์เข้มแข็ง พระเยซูรักฉัน พระเยซูรักฉัน พระคัมภีร์สั่งสอนจึงรู้ดังนั้นแน่นอน พระเยซูเอ็นดูรักฉัน สิ้นพระชนเพื่อเปิดสวรรค์ โดยยอมตายบนไม้กางเขนช่วยเด็กทั้งหลายพ้นบาปเวร พระเยซูรักฉัน พระเยซูรักฉัน พระคัมภีร์สั่งสอนจึงรู้ดังนั้นแน่นอน พระเยซูรักฉันนักหนา เป็นดังนั้นทุกวันเวลา ฉันป่วยลงพระองค์แลเห็น เสด็จมารักษาเช้าเย็น พระเยซูรักฉัน พระเยซูรักฉัน พระคัมภีร์สั่งสอนจึงรู้ดังนั้นแน่นอน พระเยซูรัก ฉันอยู่ไกล มีสิ่งขวางในทางใดๆฉันจะรักจนถึงวันนั้น พระองค์มาพาไปสวรรค์ พระ เยซูรักฉัน พระเยซูรักฉัน พระ คัมภีร์สั่งสอน จึงรู้ดังนั้นแน่นอน
สวัสดีค่ะเด็กๆครูไก่นะคะจำได้ไหมเอ่ยหน้าตาแบบนี้ใครจำไม่ได้บ้างใช่ไหมคะค่ะในเดือนนี้ตลอดทั้งเดือนนะคะเราได้เรียนรู้นะคะจากเรื่องราวของบุคคลในพระคัมภีร์ที่เขาเป็นตัวอย่างของเราเรื่องความอดทนนะคะมีหลายคนมีหลายบุคคลมีหลายเรื่องในพระคัมภีร์มากที่คุณครูท่านอื่นๆนะคะได้นำมาสอนเราแล้วนะคะ แต่สำหรับวันนี้ค่ะครูไก่มีบุคคลหนึ่งที่จะมานำเสนอนะคะที่เขาเป็นแบบอย่างแก่เราในเรื่องของความอดทนนะคะนั่นก็คืออาจารย์เปาโลค่ะ ถ้าเด็กๆยังนึกไม่ออกว่าเปาโลเป็นใครนะครูไก่จะเล่าเรื่องของเปาโลหรืออาจารย์เปาโลคร่าวๆให้ฟังนะคะอีกหนึ่งครั้งนะคะ อาจารย์เปาโลหรือเปาโลเนี่ยเขามีชื่อเดิมว่าซาโลค่ะก่อนที่เขาจะเชื่อพระเจ้าหรือรู้จักกับพระเจ้าเขาเป็นคนที่เกลียดคริสเตียนมากนะคะเขาไม่ชอบผู้ที่เชื่อในพระเจ้าไม่ชอบถึงขนาดที่ว่าเขาเนี่ยจับผู้เชื่อจับคริสเตียนเนี่ยไปขังคุกได้เลยหรือไม่ก็ไปทำร้ายให้เขาบาดเจ็บได้เลยเขาทำแบบนั้นเลยนะคะแต่ว่าหลังจากที่อาจารย์เปาโลได้รู้จักกับพระเจ้าโดยเหตุการณ์หนึ่งที่พระเจ้าได้อนุญาตให้เกิดขึ้นกับเขานะคะนั่นก็คือพระเจ้าได้พูดคุยกับเขาโดยตรงพระเจ้าได้ให้ แสดงพระองค์เองนะคะให้เขาได้เห็นนะคะโดยผ่านแสงสว่างที่สว่างจ้ามากจากท้องฟ้านะคะจนทำให้อาจารย์เปาโลหรือตอนนั้นชื่อเซาโลเนี่ยตาบอดเลยค่ะ หลังจากที่อาจารย์เปาโลเนี่ยกลับมามองเห็นอีกครั้งหนึ่งเขาจึงรู้ว่า คนที่เขาพูดด้วยเนี่ยเป็นพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่นะคะ เซาโลก็เลยกลับใจนะคะแล้วเปลี่ยนชื่อเป็นเปาโลนะคะ และด้วยความที่เขามีความรู้สึกว่า พระเจ้าคนที่เขารู้จักนั้นเป็นคนที่ช่างมีความสำคัญต่อชีวิตของเขานะคะเขาเลยอยากจะบอกอยากจะประกาศเรื่องนี้ให้กับคนอื่นๆนะคะทุกๆคนเลยนะคะให้ได้รู้เรื่องนี้นะคะ แล้วก็อาจารย์เปาโลเองนะคะก็ได้พยายามและมีความอดทนนะคะที่จะเดินทางออกไปประกาศข่าวประเสริฐนี้กับทุกคนนะคะเดินทางออกไปสั่งสอนผู้เชื่อแล้วนะคะให้เขาได้รู้จักพระเจ้าองค์นี้มากยิ่งขึ้นนะคะ แบบอย่างของอาจารย์เปาโลนะคะที่ครูไก่อยากที่จะหยิบยกมาให้เด็กๆในวันนี้ก็คือว่า ต้องทนกับการข่มเหงรังแกกับคนที่ไม่ชอบเขาไม่ชอบที่เขาไปประกาศและสั่งสอนคนอื่นนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าต้องอดทนขนาดไหนแล้วสิ่งอะไรบ้างที่อาจารย์เปาโลต้องเจอนะคะ อาจารย์เปาโลต้องถูกหินขว้างอาจารย์เปาโลต้องเจอกับเหตุการณ์เรือล่มอาจารย์เปาโลถูกจับเข้าคุก อาจารย์เปาโลถูกกักบริเวณไม่มีอิสระหลายต่อหลายครั้งสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในชีวิตของอาจารย์เปาโลค่ะ ถ้าอาจารย์เปาโลไม่มีความอดทนนะคะไม่ได้คิดว่าการที่จะไปประกาศกับคนอื่นนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญในชีวิตเนี่ยเขาคงจะละทิ้งตั้งแต่โดนหินขว้างแล้วถูกไหมคะเด็กๆแต่ด้วยความอดทนที่มีก็เลยพยายามนะคะแล้วก็สามารถทำให้สำเร็จได้ ตัดกลับมาในชีวิตของเด็กๆบ้างนะคะเด็กๆเด็กๆเรียนรู้อะไรบ้างจากชีวิตของอาจารย์เปาโลในเรื่องของความอดทน เด็กๆมีอะไรบ้างที่เราต้องอดทนนะแล้วก็ มีอะไรที่เป็นเรื่องที่เด็กๆคิดว่าสำคัญในชีวิตของเด็กๆบ้างที่เด็กๆให้คุณค่ากับมันและเด็กๆจะอดทนกับมันได้ ครูไก่ถามว่ามีอะไรที่เด็กๆคิดว่าเด็กๆต้องทำนะคะโดยความตั้งใจ หรือ เด็กๆมีหน้าที่อะไรบ้างคิดว่าสำหรับตัวเราค่ะล่ะคะเด็กๆเด็กๆจะสามารถมีความอดทนได้หรือว่าเราจะฝึกตัวเราเองให้มีความอดทนได้ถ้าหากรู้ว่าหรือว่าเราตระหนักว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำหรือตั้งใจจะทำนั้นมันมีความสำคัญต่อชีวิตของเรานะคะโอเคเด็กๆคะ อะไรที่มีความสำคัญต่อชีวิตของเราคะ ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก แคบลงมาอีกนิดนึงนะคะ หน้าที่ของเด็กๆมีอะไรบ้างคะเวลาเราเป็นเด็กเล็กๆหน้าที่ของเรามีอะไรบ้าง สำคัญเลยทีเดียวนะคะ เด็กๆทุกคนมีหน้าที่คือเป็นนักเรียนนะคะ นักเรียนคือเรามีหน้าที่รับผิดชอบการเรียนของเราให้ดีนะคะ เด็กๆจะต้องมีความอดทนในการเรียนค่ะ ให้การเรียนหน้าที่ในการเรียนของเราเนี่ยมีความสำคัญในชีวิตของเรานะคะ เราจะมีความอดทนที่จะเรียน แม้ว่าเรากำลังจะเรียนกับคุณครูที่อยู่ในจอนะคะ ที่ตัวเล็กนิดเดียว จริงๆอ่ะคุณครูที่อยู่ที่โรงเรียนนะคะ ตัวใหญ่เท่านี้ แต่พอมาอยู่ที่จอเหลือตัวเล็กนิดเดียว สิ่งที่เด็กๆจะได้ตอบแทนนะคะ เมื่อเด็กๆนะคะ มีความอดทนในการตั้งใจเรียนนะคะ มีความอดทนในการทำการบ้าน อดทนในการทำใบงาน อดทนในการใช้เวลามากมายในการอ่านหนังสือสอบนะคะ สิ่งที่เด็กได้ก็คือว่าเด็กๆจะได้นะคะ ผลการสอบที่ดีเป็นการตอบแทน ซึ่งเป็นผลดีต่อชีวิตของเด็กๆเองค่ะ หน้าที่อย่างที่สองนะคะ ที่เด็กต้องทำก็คือว่าในการที่เด็กๆจะต้องอดทนที่จะเป็นเด็กดีค่ะ ในการที่เป็นเด็กดีนั้นก็คือว่าเด็กๆต้องมีความอดทนที่จะไม่ทำตามใจตัวเอง เพราะว่าบางทีใจของเราเราอยากจะทำโน่นทำนี่ ทำในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องบ้าง ทำในสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ไม่ชอบบ้าง ทำในสิ่งที่พระเจ้าก็ไม่ชอบบ้างนะคะ อย่างเช่นอะไรบ้างคะ การโกหกนะคะ แอบหยิบของของคนอื่นนะคะ ลอกการบ้าน นะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยให้เราพยายามมีความอดทนไว้นะคะ ไม่ทำตามใจ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ประมาณ2ข้อเท่านั้นนะคะ ในเรื่องความอดทนนะคะสำหรับชีวิตของเด็กๆนะคะ ครูไก่เชื่อว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตของเราที่เราต้องอดทนนะคะ แล้วก็ครูไก่ก็เข้าใจด้วยว่าเวลาเราเป็นเด็กความอดทนเรามีนิดเดียวนะคะ ครูไก่มีเคล็ดลับค่ะ อย่างแรกคือ1เราขอนะคะกำลังนะคะจากพระเจ้านะคะเราขอให้พระเจ้าว่าพระเจ้าช่วยเราด้วยให้เรามีความอดทนได้นะคะ ทีนี้มีวิธีไหนบ้างเนาะที่เราจะขอกำลังจากพระเจ้าได้นะคะ เด็กๆคิดว่ามีอะไรบ้าง ไหนได้ยินไหมได้ยินไหมฮัลโหลฮัลโหลอยู่ไหม อ๋อ พูดไปแล้วไม่ได้ยินนะคะอ่ะครูไก่แนะนำดีกว่านะคะ ในการอธิษฐาน โดยการอ่านพระคัมภีร์ โดยการนมัสการพระเจ้า โดยการที่เงียบๆนะคะ แล้วก็ให้พระเจ้าเนี่ยได้เสริมกำลังเราโดยความรู้สึกของเรานะคะ อย่างที่สองก็คือการฝึกฝนนั่นเองนะคะ จะทำให้เด็กๆมีความอดทนเพิ่มมากขึ้นนะคะ โอเคค่ะครูไก่เชื่อว่าเด็กๆทำได้ และจะทำได้ดีด้วยนะคะ จงพัฒนาความอดทนของตัวเองต่อไปนะคะครูไก่เอาใจช่วยค่ะ สู้ๆนะคะเด็กๆ
โอเคค่ะเด็กๆเด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะคุณครูคนสวยที่ครูเติ้ลบอกเมื่อสักครู่นี้ก็คือคุณครูไก่นั่นเองนะคะขอบคุณคุณครูไก่มากนะคะที่ได้นำเด็กๆได้เรียนรู้ชีวิตของอาจารย์เปาโลนะคะอาจารย์เปาโลต้องเผชิญกับความยากลำบากหลายอย่างแต่ว่าท่านก็ได้อดทนจนในที่สุดอาจารย์เปาโลก็สามารถทำภารกิจการประกาศการรับใช้ได้จนสุดความสามารถของท่านนะคะเด็กๆ คะเดี๋ยวครูเติ้ลจะอธิษฐานขอพระเจ้าอวยพรเด็กๆให้เด็กๆนั้นมีความอดทนเหมือนกับอาจารย์เปาโลนะคะให้เด็กๆพนมมือก้มศีรษะลงหลับตาและอธิษฐานพระเจ้าด้วยกันค่ะข้าแต่พระเจ้าพระบิดาลูกอธิษฐานขอพระเจ้าอวยพรเด็กๆทุกๆคนที่ได้เรียนรู้ชีวิตของอาจารย์เปาโลที่เด็กๆจะมีความอดทนต่อความยากลำบากไม่ว่าเด็กๆต้องเผชิญกับสถานการณ์อะไรก็ตามเด็กๆจะสามารถผ่านสิ่งเหล่านั้นได้ด้วยกำลังที่มาจากพระเจ้าเหมือนพระวจนะของพระเจ้าที่บอกว่าเราสามารถเผชิญทุกสิ่งได้โดยกำลังที่มาจากพระองค์ขอพระเจ้าอวยพรการงานต่างๆภารกิจหรือสิ่งต่างๆที่เด็กๆจะต้องกระทำนั้นขอพระเจ้าประทานกำลังให้เด็กๆที่จะสามารถทำได้โดยกำลังที่มาจากพระองค์ลูกอธิษฐานขอพระเจ้าเสริมกำลังโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ด้วยในเวลานี้ที่จะมีกำลังในการดูแลเด็กๆทุกๆคนด้วยลูกอธิษฐานในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
ขอบคุณครูเติ้ลและก็คุณครูท่านอื่นๆมากเลยนะคะสำหรับการที่คุณครูตั้งใจมาสอนและก็ครูเติ้ลเองนะคะตั้งใจอธิษฐานเพื่อเด็กๆค่ะครูเติ้ลค่ะหลังจากช่วงนี้เรามีกิจกรรมอะไรนะ
ค่ะต่อจากนี้นะคะเราจะไปทำกิจกรรมกับคุณครูเบบี้นะคะแต่ไม่รู้ว่าคุณครูเบบี้จะมาแบบเซอร์ไพรส์แบบครูนัทหรือเปล่านะคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเจอกับคุณครูเบบี้เลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
เด็กๆ ดูสิคะครูเบบี้โดนคนเอาของมาโยนใส่ให้เลยเนี่ย แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าอันนี้มันเบามาก แต่มีคนนึงเนาะที่เขาชื่อว่าเปาโลใช่ไหมคะ เขาออกไปประกาศ แต่เขาก็โดนหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาในชีวิตมากเลยทั้งความลำบากอะไรเยอะแยะ แต่ว่าอันนี้ที่เราจะทำก็คือกิจกรรมก้อนหิน สมัยก่อนเขามักจะลงโทษคนอื่นด้วยการโยนหิน เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะเอาหินเนี่ยแหละค่ะมาเพ้นท์เราจะมาวาดรูปความลำบากที่เปาโลเจอเอาละ เด็กๆไปหยิบอะไรบ้างปากกาสีที่ครูเบบี้ส่งไปให้ครั้งก่อนแล้วก็ก้อนหินที่ส่งไปให้ใหม่นะคะพร้อมหรือยังแรกสุดนะคะสิ่งที่เปาโลต้องเจอก็คือการโยนหินใส่ใช่ไหมคะแต่วันนี้เราจะเอาเรื่องที่เขาโดนงูกัดเราจะวาดเจ้างู ลงไปบนหินกันค่ะเอาละนะเด็กๆใช้ปากกาสีดำวาดเป็นโครงก่อนก็ได้นะคะ ครูเบบี้จะเอาเป็นงูเลื้อยละกันนะ เด็กๆอยากจะเอาลายยังไงก็ได้เลยนะคะแล้วแต่ถ้าไม่รู้ก็ลองเปิดดูก็ได้นะว่าเอ๊ะมันมีงูอะไรบ้าง งูหางกระดิ่งก็ได้ อันนี้ครูเบบี้วาดงูนี่เป็นสามเหลี่ยมเลยนี่อย่างเงี้ย จากนั้นเราก็เอาสีมาระบายเอาล่ะเจ้างูหนึ่งตัวของเราเสร็จแล้วอันนี้เราก็จะตกแต่งมีอย่างอื่นตกแต่งก็ได้ ครูเบบี้ก็จะเอาเป็นสีชมพู โอเคเสร็จแล้วหนึ่งอันนี้คือเจ้างูที่เปาโลเขาโดนงูฉกแต่เขาก็ไม่ย่อท้อที่จะไปประกาศเอาละความลำบากที่สองเขาขึ้นเรือไปแล้วเรือแตกเอาละเราก็วาดเรือลงไปนะคะ เรือแตกเรือแตกเป็นยังไงเรือสมัยก่อนมันจะเป็นไม้นะ นี่โอ้ไม้มันฉีกออกจากกันเลย นี่ เรือแตกโอ้ มีสีอะไรก็ใช้อันนั้นได้เลยนะคะ เด็กๆอยากจะใช้สีอะไรก็ได้ไม่ต้องวาดเหมือนครูเบบี้เป๊ะก็ได้นะเอาแบบที่เราอยากวาด เอาละเรือของเปาโลแตกอันสุดท้ายที่ครูเบบี้อยากให้เด็กๆวาดก็คือ เปาโลต้องเข้าคุกหลายรอบมากโดนจับไปอยู่ในคุกนะคะเอาละเรามาวาดเปาโลอยู่ในคุกกันดีกว่า อันนี้นะประตูคุกของครูเบบี้แล้วกัน แล้วเราก็วาดเปาโลเข้าไปอยู่ในนี้ นั่งอยู่ในนี้ ดูซิมีขา แน่เปาโลอยู่ในคุกนะแต่เปาโลก็ทำอะไรนะ ร้องเพลง แบบมีความสุข ร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าแล้วก็ใส่ตัวโน้ตเข้าไปในนี้เลย เอาละค่ะ เสร็จแล้ว สามก้อนหินที่เราจะนึกถึงว่าชีวิตของเปาโลเจออะไรบ้าง จากนั้นครูเบบี้อยากให้เรานะคะเอาก้อนหินด้านหลังเราจะเขียนนะคะเขียนว่า เปาโล เด็กๆจะเอาก้อนไหนก็ได้เขียนว่าเปาโล ตัดขอบด้วย ถ้าเด็กๆนะคะคนไหนที่ยังเขียนไม่ได้ก็ให้คุณพ่อคุณแม่เขียนให้ก็ได้นะ ผู้ชายคนนี้เป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่ชื่อว่าเปาโลเขา อดทน อดทน แน่อดทน เปาโลเป็นคนที่มีความอดทนมาก เพื่อจะเดินทางไปไหน ไปประกาศอ้าวก้อนหินก้อนสุดท้ายนะคะให้เราเขียนว่าประกาศ ก้อนหิน3ก้อนนี้ก็จะทำให้ระลึกถึงเนาะว่าชีวิตของเปาโลเขาอดทนขนาดไหนและเขาก็ยังเดินทางไปประกาศทุกๆที่เขาใช้ขึ้นเรือติดคุกอีกต่างหากแต่ว่ายังไงเขาก็ยังไม่ละทิ้งพระเจ้าแล้วก็ยังไปประกาศสิ่งที่ พระเจ้าอยากให้เราทำเนาะโอเค อาทิตย์นี้กิจกรรมของเราไม่ยากเลยใช่ไหมเด็กๆเอาล่ะเราจะลากันไป ด้วย กิจกรรมก้อนหิน3ก้อนไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
กิจกรรมวันนี้นะคะ สนุกมากๆเลยค่ะ ขอบคุณครูเบบี้มากๆเลยนะคะ เด็กๆคะท่องจำข้อพระคัมภีร์ที่ครูนัทสอนได้หรือยังคะถ้ายังไงนะคะ ถ้าเรามาเจอกันนะคะ เราก็จะมาท่องจำข้อพระคัมภีร์ด้วยกันนะคะ น่าจะสนุกมากเลยนะคะครูเติ้ล
ค่ะครูเติ้ลก็ว่าน่าจะสนุกมากเลยนะคะตอนครูนัทกับครูเติ้ลนะคะ ก็กำลังฝึกฝนไปพร้อมกับเด็กๆเหมือนกันนะคะ เด็กๆนะคะ อย่าลืมส่งรูปภาพกิจกรรมที่เด็กๆทำนะคะ มาที่ไลน์กลุ่ม Parents Kids at Church นะคะ ที่ตรงนี้นะคะ อย่าลืมส่งเข้ามานะคะ แล้วก็ถ้ามีคำติชมหรือมีคำหนุนใจอะไร เด็กๆ และผู้ปกครองสามารถพิมพ์เข้ามาให้กำลังใจกับทีมงานได้นะคะ
ติเราก็รับค่ะ ชมเรายิ่งรับใหญ่เลยค่ะ
ค่ะโอเคค่ะครูนัทสำหรับสัปดาห์นี้นะคะครูนัทกับครูเติ้ลนะคะต้องขอลาเด็กๆไปก่อนขอพระเจ้าอวยพระพรเด็กๆทุกๆคนที่จะมีความอดทนเหมือนกับเปาโลนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ